ผู้สาวกรุงเทพมาไอริน เนาะผู้สาวกรุงเทพมาได้ยังมาฝาก
เจอ
โอ้ย
จ้ะ
ผู้สาวกรุงเทพมาติ
จากกรุงเทพมา
โอ้
อืม
ยมันเป็นตะขี้เดียดแท้ชัวเอ้ยเหลือเบิ่งใน
พูดไม่อะไรไม่รู้เรื่องไปอยู่
พูดแล้วจ้อง
หน้าแม่
กรุงเทพตั้งนาน
ยาย
โอ้ย
สบายดี สวัสดีครับ
สบายดี สวัสดีจ้า นี่นี่นี่เนี่ยลูก
มื้อนี้ก็สิออกไปร้านเนาะ แต่ว่าก่อนจะออกไปร้านก็สิพากันไปแวะเฮียนย่าเฒ่าครับ
จ้า
เอาของไปให้ตาที่เฮ็ดเฮียนให้ย่าเฒ่าเนาะ
จ้า
เป็นปู่เฒ่าน้องหงนั่นแหละเพราะว่าเป็นน้องของยาย เอาเนื้อย่างไปฝากครับ
เรียกพี่เหรอ พี่คะหนูไปตลาดกันนะ
พี่สาวนอนแล้วไป ต้องไปเฮียนย่าเฒ่านำกันครับไอรินจ๋า
จบอย่างน้อคนนอนบ่ส่วงนี่นะ นอนบ่ซื่นนี่แม่อันนี้บ่อีพ่อเอิญแม่จะเอา
คนหน่อยนอนลุกขึ้นโอ้บอกมาเลยครับ
นั่ง
แต่ว่าเตรียมของเสร็จเลยแล้วครับของก็เตรียมล้างรถ
เรียกป้าเรียก
พากันกลับมานอนบ้านสองมื้อเนาะ
ป้าเรียก
ไอรินจ๋า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้า เด็กหญิงไอริน
เห็นแล้วยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันทำมือกล่องได้นั่นน่ะ
สวัสดีจ้าก่อน
เลยว่า
เอิญเอา
หนูจะไปหายาทวดจ้า
เอิญเอา อีแม่บ่อยากให้นั่งแหม
เพิ่นมักทานี่เนาะครับคันอุ้มไปท่าอื่นนี่ก็สิยากคันนั่งนี่สิจะมักเลย
มักอยู่แต่หลังเจ้าของ เอ้ยมึนๆหนูชอบขี่รถ
พอกันอยู่ที่ยาเถาตรงคงครับ
มา
ถึงแล้วไป ต้องไปเรียนมันยาเถาจะข้าไป
นะเปิดพ่อเปิดประตูให้เพราะว่าไปกับไม่ได้โดดเลยลูก เพราะว่าฟาวฟาว <laughs> ฟาวไปเก็บของ
ดับเครื่องรถก่อน
ไป
ถึง
แต่เขาพ่อไป จ้าไปหายาเขากันเป็นลูกกันนึงไป
อ้าว ลงมาแล้วประตูเปิดนี่บ่
ได้อยู่บ่
เดี๋ยวไอ้มาปาดประตูหมองนี่ให้ย่าเด้ บ่ได้เปิดเขาป้องพุ่น ถ้าปาดเห็นเราก็ไปเปิดป้องพุ่นคือเก่า เลย เดี๋ยวคำได้แท้มาแกะอะไรเถอะ
พ่อพ่อพ่อ
ไอรินจ๊ะ
พ่อเอิญ
แต่ยังแนมหาได้อยู่เลย เปิดประตูให้กัน
เอามาเบิ่งกันนะบัดนี้นั่งเป็นไป
ไม่บ่พอกันสองบ่พอกันเดือนเดียวจะให้ย่างเลยวันนี้ย่าเท่า
บ่พอกันเดือนเดียว บ่พอกันเดือนเดียว
เฮ้ย
ไปโอ้ย
ผู้สาว
มันเป็นขี้เดียดเทสูเอ้ย
ผู้สาวกรุงเทพมาไอริน ไอ้เนาะผู้สาวกรุงเทพมาได้ยังมาฝาก
เจอ
โอ้ย
นี่ล่ะ
ผู้สาวกรุงเทพมาติ
จากกรุงเทพมา
โอ้
อืม
ยมันเป็นตะขี้เดียดเทสูเอ้
พูดไม่อะไรไม่รู้เรื่องไปอยู่
ยเหลือเบิ่งในหน้าแม่
หูแล้วจ้องยาย
กรุงเทพตั้งนาน
โอ้ย โอ้ย
ไปบ่
จ้องยาติ
โอ
ว่านั่นหร้อก
ย
ไปอยู่กรุงเทพตั้งโดนอยู่
ตีละตี
ไปอยู่กรุงเทพตั้งหลายวันเนี่ย
อยากมาแต่มือที่สองพุ่นน่ะ
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เขาบอกให้มาวะ
เออไป
ไปอยู่กรุงเทพตั้ง
โอ้ยมา
ไปอยู่
โดน
เจ้าสิไปผู้เดียวเขาเสียวเจ้าไปถิ่มใส
กรุงเทพ
เจอ
เออ
เอารถเนี่ย
เจอ
ครับ
เจอ
ใช่มาจะ
เจอ
ถิ่มกระชังไม่ใช่นี่นั่งไปหอดพุ่นเขาก็กลับขึ้นมาส่ง
ไปอยู่ ไปอยู่กรุงเทพมาตั้งจำนวนมาก
เนี่ย
จังไรอีแหลมบอกว่าเจ้า
ว้า
เขามาตลาดว่าเจ้าออกไปเป็นหมู่ไม่ใช่เราอยู่ผู้เดียวตัวข่อยเขามาหันเราสั่นว่าเออมื้อแลงพุ่นไปเดียวไปนอนพุ่นก็เลยวาง
ย
นอนบน
สิ
มาหอดบ่บ้านนี่บ่
ตื่นคักอุ้มมาเลย
เออ
อืม
หูคือเดียง
เอ้ยไปเจอเมียย่างจริงมัน
เฮ้ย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 
เด้อ เอา
โอ้ย
งาน
ว้า
งาน
ย
ยังไปหา
หน้าแม่แล้วเนี่ย
ไว้ให้ยา
งาน
เอา
โอ้
เอาอุ้มมากันนะวะเนี่ยโอ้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 ย
นั่ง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 
โอ้ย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  โอ้ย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 
เอา ปากยัง
ห้อยมือซีหน่าจะขอจนแดง
เออ
จะได้ตัดเล็บให้เล็บเนาะ
ผมเนี่ยผมปงไปเนี่ย
นี่
บ่
ซ้ำนี่แหละ
โอ้ยหน้าไม่แล้วเนี่ย ก็เป็นสั้นสูงเลยเบิ่งเนี่ย
เราสืบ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 เมียยาง
ตาไม่แล้วเนี่ย เน ยตาเจ๊กตัวนี้ไหม
คอ ไอคอแดงหมดเลย
อีหล่ะ
เออ
ตาเอ้ย
ก็ท่านได้เปลี่ยนเนาะ
ตา เออ
งาน
มันสิอยากนอนติ
คนนอนบ่ตื่นอู้เบา
โอ้ย
ท่านได้เปลี่ยนให้เปิดให้ทำ
เออ
เปลี่ยนแล้วเอานอนแป๊บเดียว
นี่
อืม
บ่
เอานอนกินข้าว
อืม
ก่อยกินข้าวเลย
โอ
ที่เป็นยังว่าที่เป็นยังว่า
้ยมันเป็นตุปูองสันสัวมันเป็นตะขี้เดียดกะแค่เนี่ย เร็วเร็วเนี่ยมือมันละเบิ้ง
ขาบักใหญ่แล้ว
เออผู้น่ะขามันนี่หามึงละเบิ้งละเบิ้ง เฮ้ยสัวเอ้ย นี่ล่ะให้บ่ยังมาคืนน่ะ
บ่หายแล้ว
กินนมอิ่มแล้วก็เศร้าแล้ว
โอ้มันก็สินับมือจะคว่ำหน่อยเนาะสัว
นั่น
นั่น
เอาว่ายังว่ายังว่ายังยังเอาก่อนไหมเอาก่อนไหมก่อนนี้บ่มักแล้ว
เออเออโอ้ย โอ้ย เออ เอายกมันขึ้นเนี่ยเออ
ก่อนนี้บ่มักแล้วก่อนนี้บ่มักแล้ว
เอ้ ยหนาไม่แล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้
บ่หาย บ่ได้หายเด้อ้
โอ โอ้ โอ
ไปกินอีกติ้
กินข้าวกินข้าวกินข้าวก็ว่าไม่กินข้าวว่าคือเป็น
โอ้เต็มถุงละ
เออ
ที่แม่มาจอดนี่เหรอบ่
เออ
แม่แม่นเลย
เออ
ก็ต้องเอามาให้
ยาเท้ากินยังว
อันนี้แม่บ
เออ
ะ
อก
เอาใส่หมวกใส่หมวกไว้ใส่หมวกไว้ก็บ่หนาวหัว
เออ
ยาเท้ากินยังวะ
เขาฝากมาบอกโปกมาให้บอกโปกมาให้พะนะ
ยาเท้ากินข้าวไป โอ้หาแม่ละว่าหาแม่ละ
ปานว่าตูอยู่อื่นอยู่อยากสันดอกว่า
ย่าเฒ่ากินข้าวไป
กินแล้ว
กินแล้วโอ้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 สวย
อีลาจะเอาเนื้อย่างมาให้ปู่ดิ
เออ
เอาให้ปู่
เดี๋ยวเนื้อย่างไปให้พ่อใหญ่ เอาเนื้อย่างมาให้พ่อใหญ่นั่นมัน
จ้าเล็บมือยาวคุณตาจะของแดงเบิด
ว่า
มามามา
สั่งตัวมา
อุ้มมันแน่อุ้มมัน
อยู่ที่นี่
มันสิล้าง
ไม่แบ่งออกมาให้
มามา
โอ้โอ้กินกินกินทานยังไม่ได้กินเยอะๆอ่ะ เยอะแล้วอ่ะ
โอ้ยเหลือเนี่ย
ย่างไปเลยน้ำเปล่าวะย่างไปเลยน้ำเปล่าวะ ย่างไปหาตาวะย่างไปหาปูปะ
เอาเนื้อย่างไป บ๊ายบายบ๊ายบายยาเด้อ วันนี้เตรียมของทุกอย่างเลย ไปอยู่คุณในเดือนกว่าแล้วดิ
ตัว
ไปแต่2 เดือน
เดี๋ยวไปเตรียมของไปให้ ตาที่เฮ็ดงานด้วยนะครับ พากันเฮ็ดหยังบุแนมไปเห็นแต่เฮ็ดประตูอยู่ครับ แบ่งเนื้อย่าง ไปให้ไว้ให้กินแลงนะครับ เอาใส่ถังมันแล้วล่ะ เตรียมของออกไปแล้วครับ เต็มหลังรถเลย เดี๋ยวน้องเอามาตรงนี้ตรงนี้บอก นั่นแหละนะครับเนี่ยตากไว้ละ จะน้ำจิ้ม ผักบุ้งเบิดไปเลย เหลือแต่กะหล่ำครับ เราไปตากข้าวกัน เอา
อยากนอน
อยากนอน
บ่สนผู้ใดเลย ต้องได้ย่าง
อยากนอนต่อ
ไปเบิ่งตาเฒ่าเฮ็ดหยังวะ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า เออเอิ้นจังไดดอกเอิ้นตาเอิ้นปู่
แดดบ้านในห่อนดอก แดดต้องอุ่นๆนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งปู่เฮ็ดหยังหั่น
ขึ้นโค้งประตูสองบาน แล้วประตูใส่ห้องน้ำ ประตูห้องน้ำ
ถามปู่กินข้าวไปอ่ะ
จานเขาแล้วบ่
กินข้าวแล้ว เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เนื้อย่างเอาไว้เถอะ ต้มเนื้อย่างกิน
จะไปแซวอ่ะ
จะไปขายหมูกระทะเด้อ
<laughs>
เอาเนื้อย่าง
ต้มเนื้อย่างกิน
ย่างกินก็มีบ่มีหม้อบ่
นี่
ต้มเอา โอ้บ่ให้บ่ให้โอ้
นี่เบิ่งเฮียนใหม่
บ่หันเลย
เบิ่งเฮียนใหม่เบิ่งเฮียนใหม่ เห็นบ่
บ่หันใหม่บ่หันใหม่
มันจะกระเบื้องกำลังปู
บ่ให้บ่ให้
พอดีถ่ายรูปให้นักกี่เบิ่งนำกัน
เอาเนื้อย่างมาให้ปู่เลยนะปู่ โอ้ ปู่จะกินเนื้อย่างบ่
ไล่กระเบื้ สิ่ง
โอ้ อยากนอน
กูมีเขียวไปยิ้มเส้นจีละ ตกใจแห้งสิ เฮ้ยเราปูอีเนาะเขียวมีก็ไปยิ้มได้หลานนี่
สิ่งน้ำเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ท่านเห็นเนี่ย พาลูกไปบ้านน้องกัน
เด้อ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 โอ้คนอยากนอนซื่อๆนะแบบว่า นายอยากนอนซื่อๆ
เดี๋ยวงานเราเบิ่งจะเข้าครับเดี๋ยวหน่อยที่อยากนอนกันไปเบิ่ง ห้องน้ำที่ตากำลังเฮ็ดขึ้นใหม่เนาะ ห้องน้ำด้านนอกก็ไปต้อนรับแขกครับเวลามีบุญมีงาน สังสรรค์กัน เทพื้นเรียบร้อยแล้ว นี่ ห้องน้ำในเฮียก็จะเป็นส่วนตัวด้านนอกนี่ก็จะไว้ต้อนรับแขกครับ ห้องไทยห้องนี้เป็นห้องไทยห้องนั้นเป็นห้องอาบครับ นี่ กว้างกว้าง พอนี่จะต่อกันมาอีกจุดหนึ่งครับเพื่อเวลาเอาดินลงเนาะ วันนี้ก็จะได้โอบอีก ไปอยู่โดนบ่ได้ครับเพราะว่าน้องไอรินอยากนอนแล้วก็จะได้เอาไปเตรียมของอยู่ร้านเนาะ ใช่ละคนหน่อยไปใช่ละ ภายนอก ไปเบิ่งรอเพียนจักหน่อยกัน ก็สิ 75% ครับเพราะว่าห้องน้ำก็จะได้ทุบออกเฮ็ดใหม่ ห้องน้ำทุบออกเฮ็ดใหม่ ตรงนี้ก็จะได้2ห้อง ตีไปประมาณ 75% ละ เดี๋ยวถามตากัน ว่าเจ้ายังเพิ่มบ่ ตามียังเอาเพิ่มบ่
อันเดี๋ยวอันตัวนั้นปูกระเบื้องมันก่อน
ตัวนั้น เดี๋ยวสิถามนักกี่เบิ่งเทื่อนึง
เพราะว่ามันจะได้เพิ่มอยู่
จ้าจ้า
ก็จะได้เพิ่มนั้น
ครับ
เดี๋ยวเย็ดตัวนี้ก็อาหารก่อน
โอ้
ครับครับ
โอ้โอ้ปะ
เพื่อ บาดนี้ขามันขาดคือขาดตัวนี้ก็จะสร้างอีกกับไส้กับปูน
เฮ็ดห้อง ครับ
แต่ว่าก็ตัวนั้น
ครับ เฮ็ดตัวกัน
แต่ว่าไอ้ที่แน่ๆนั้น มันเหมือนกันแค่สี
สีห้องเพื่อน
ห้องพื้น
ครับเดี๋ยวมื้อนี้ที่ออกเขามานำ
เอาสีห้องพื้น
สีห้องเพื่อน ขาดยังอีกบ่
มันก็ยังข้างในก็ยังมี ข้างนอกก็ยังบ่หลายหรอกข้างนอก
ครับ
จะ <coughs> เพื่อเอามาให้เพิ่นได้ค่าในมันแล้ว
ครับครับ เนื้อมาแรงแหละที่อยู่เขาว่านำสีห้องเพื่อน
เอาสีห้องพื้น
แต่ว่ากระเบื้องนั้นนักกี่ตื่นนะโทรไป
อัน
ว่า ตอนนี้เขาจะ ประมาณตี 4ตี 5หน้านี่แหละ
ขาดอย่างเงี้ย สีให้ได้มันละมันเนี่ย สี
เอาสีห้องพื้นมา อัน สีภายในนี่สิบ่พออยู่ติ
บอกว่าจะคอแห้งจะคอแห้งหักจ่อย
โอ้ยขอคอยเบิ่งก็มันแม่มขึ้นเลยนะ
มันหักถ้ามันหักเขาออก
เอาออกเอาไหม
มันสิพ่ออยู่
มันไก่อยู่ดิ
มันกายอยู่เพราะว่ามันบ่ได้หักเขาไปตัว
สะเก็ดมันบ่ค่อยเก็ด
ครับ
คันน้องก็สิถนอมเฮ็ดคือหยังนี่ติ
<laughs>
มันใหญ่สิตายไหมสู้ตัวไฟนี่
มันเปาะดิเพราะว่า
เดี๋ยวมันตายเลย คันกระเบียนซ้ำนี่ติโอ้ย
เอาไว้แต่เล่มขอบมันเอาเลย
ก็ต้องเฮ็ดไปใหญ่นี่ควันกับปั่นตีตึมตึมตึม
มันแตกง่ายๆนึง
ไฟเฮ็ดสิตายไหม
มันสิห้องมันสิ
กระเบื้องมันค่อย
ได้ปูน
เจ้าว่าของน้ำมันเดียวเลย นี่สีภายใน
ภายใน
พอบ่
พ่ออยู่ดิเอามาสองถังมันบ่ภายใน
เดี๋ยว
แม่นครับ
สองถัง
ครับ
เพราะมันได้อันบาดขาดหมดนี่มันเดียวอยู่หันมาหนีมาหนีมาหนีออกมาหนีแล้วนี่นี่ ภายใน
ห้องน้ำ ข้างห้องน้ำมันมัน
ห้องน้ำเดียวสีใดเดียวสีผู้หมดเลยก็ได้สีผู้มันหลาย
อันทางในยังว่ากัน
เอาตัวนี้ก่อน
ตัวนี้นั่นตัวนี้ตัวแทงนี่ก็เอาที่นี่ละใช่ไหม
นี่ล่ะมันว่าพ่ออยู่นี่
แต่ว่าทางในนั่นจังว่ากันนั่น
ครับครับ
เนี่ยสีผู้มันหลาย
อืม
มันก็เอาไปนี่
สีผู้มันสามถังหมดเลย สีผู้พอภายนอกมันบ่เปียงเลย
ครับเอาซื้อไผ่นอกข้างน้ำก็ได้
เออเอาสีผู้ใส่เลยก็ได้ห้องน้ำ
หลายอยู่
มันถึงสิบ่ได้ซื้ออีก
ครับตัวกระเบื้องนะถามนักกีกันถามนักกีตื่นกัน
มาสั่ง เอานี่ไปวัดเฮ็ดนี่เร็วๆกูได้บอกเฮ็ดแตก
เดี๋ยวตัดกระเบื้องให้ใหม่ดิ
โยก็
ปาปาปาแล้ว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 
แล้วกันเลย
คนหน่อยอยากนอนครับ ไปไปขึ้นรถเดี๋ยวเพิ่งขับจะเพิ่งขับรถมารถมา เออคนหน่อยอยากนอน
ง่วงง่วง
มาบอกทางกัน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอออย่าเลย
ไปไปไปยายเถากันเลย
ไปกันนะเลย
ไปไปยายเถาไปไปยายเถา
ไป
ตึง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  ไป ไปเดี๋ยวคลิปนี้พี่นี่ก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับผมป้ากันหน่อยขับรถไปตลาดก่อน
มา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 
กินนมนานเด้อ กินนมนานเลย เดี๋ยวไปคลิปไหนพี่ไหนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ
มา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 
กินนมแล้วกินนมแล้วปิดประตูก่อน